ในช่วงวัยชราหลายคนอาจมองว่าชีวิตเริ่มชะลอตัวลง ความเหนื่อยล้าและความรู้สึกว่าสิ่งต่างๆ เริ่มเสื่อมถอย อาจกลายเป็นอุปสรรคที่ทำให้จิตใจลอยลำไปกับความรู้สึกหดหู่แต่แท้จริงแล้ว การฟื้นฟูจิตใจในวัยชรานั้น ไม่ใช่เรื่องยากเลยถ้ารู้จักเดินตามเส้นทางง่ายๆ ที่จะนำพาคุณไปสู่ความสุขในทุกวัน ก่อนอื่นสิ่งสำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนมุมมองต่อชีวิต ในวัยชราให้คุณมองว่าเป็นโอกาสใหม่ เป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และค้นพบตัวเองอีกครั้ง ไม่ใช่จุดจบแต่เป็นโอกาสในการผจญภัยในโลกใบใหม่ๆ ที่รออยู่คุณอาจเริ่มจากการใส่ใจในสิ่งเล็กๆ รอบตัวเช่นการสูดอากาศบริสุทธิ์ในทุกเช้า การได้ยินเสียงนกหวีด หรือเสียงใบไม้พลิ้วไหว เป็นจุดเล็กๆ ที่สามารถเติมเต็มใจให้คุณรู้สึกสงบและอบอุ่นขึ้น อีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้จิตใจฟื้นฟูได้รวดเร็วคือการสร้างความสัมพันธ์ทางสังคมให้แน่นแฟ้น ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่โตเพียงแค่การพูดคุยกับเพื่อนบ้านการเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่ม หรือคลับต่างๆ ก็สามารถเติมเต็มความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้แล้วความรู้สึกว่า เราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้เป็นพลังบวกที่สามารถแก้ปัญหาใจได้ง่ายขึ้นมาก อย่าลืมดูแลตัวเองทั้งกายและใจเริ่มจากการใส่ใจในอาหารที่ดีและสมดุล การออกกำลังกายเบาๆ เช่นการเดินเล่นหรือโยคะช่วยให้สมองและร่างกายทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้การทำสมาธิการฝึกจิตใจให้สงบและผ่อนคลายก็เป็นเครื่องมือที่ไม่ควรมองข้าม เพราะช่วยลดความเครียดและเสริมสร้างความสุขในทุกวันได้อย่างไม่น่าเชื่อ หลายคนอาจคิดว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องยาก แต่ความจริงแล้วมันอยู่ที่ความตั้งใจและความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเล็กๆวันละนิดลองตั้งเป้าหมายง่ายๆ เช่นการฝึกจดบันทึกความรู้สึกประจำวันการตั้งใจทำสิ่งที่ตัวเองชอบหรือแม้แต่การให้เวลากับตัวเองอย่างเต็มที่ทุกๆความพยายามเล็กๆนี่แหละที่จะนำเราไปสู่ช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความสุขในทุกวัน สุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการให้ความรักและความเมตตาต่อตัวเองจดจำไว้เสมอว่าทุกจุดของชีวิตล้วนมีค่าและมีความหมายการใช้ชีวิตดวยความสุขในทุกๆวันไม่ได้หมายถึงการมองหาความสุขแบบสุดขั้วแต่เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นในใจเราเองการอดทนเข้าใจและดูแลจิตใจให้แข็งแรงก็จะทำให้โลกใบนี้ดูน่าอยู่และเต็มไปด้วยความหวังไม่ว่าช่วงวัยไหนก็สามารถมีความสุขได้ถ้าคุณเลือกที่จะให้โอกาสตัวเองอีกครั้งและเปิดใจรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกวัน ช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความสงบสุขและความหวังในวัยเกษียณเป็นช่วงเวลาที่หลายคนใฝ่ฝัน แต่คำถามที่มักเกิดขึ้นในใจคือเราจะสร้างความหมายให้กับชีวิตในช่วงเวลานี้ได้อย่างไร หลายคนอาจคิดว่าเมื่อเลิกทำงานหรือล่วงเข้าสู่วัยเกษียณชีวิตเริ่มนิ่งเฉย ไม่มีเป้าหมาย แต่แท้จริงแล้วนี่คือโอกาสดีที่จะค้นหาความสุขและความหมายใหม่ๆ ที่จะเติมเต็มใจเราอย่างลึกซึ้ง สิ่งสำคัญคือการระบุเป้าหมายเพื่อให้ชีวิตในวัยเกษียณ ไม่ใช่แค่การรอเวลาแต่เป็นการสร้างช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยคุณค่าคุณอาจเริ่มจากถามตัวเองว่าสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวาคำตอบอาจอยู่ในความสนใจเก่าๆที่ยังคงรอให้คุณหยิบขึ้นมาทำเช่นงานศิลปะการเดินทางการอ่านหนังสือหรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆการมีเป้าหมายชัดเจนจะช่วยให้คุณรู้สึกว่ายังมีความสุขที่รอคอยอยู่ข้างหน้า แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปที่จะรู้ว่าเป้าหมายอะไรใช่สำหรับตัวเองการทำความรู้จักกับตัวเองในวัยนี้เป็นสิ่งสำคัญการทำแบบทดสอบง่ายๆเช่นถามตัวเองว่าคุณอยากใช้ชีวิตในแบบไหนเมื่อคุณภาพชีวิตดีขึ้นคุณอยากให้เป็นแบบไหนมากที่สุดความชัดเจนนี้จะช่วยให้คุณตั้งเป้าหมายได้ดีขึ้นและเท่านั้นยังไม่พอการสร้างเป้าหมายต้องรวมถึงความสามารถของตัวเองด้วยคุณอาจจะอยากเป็นอาสาสมัครในชุมชนหรือเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆที่คุณฝันไว้การตั้งเป้าหมายโดยคำนึงถึงความสามารถและความสนใจของตัวเองจะทำให้คุณรู้สึกมีพลังใจลุกขึ้น นมาทำสิ่งใหม่ๆได้อย่างเต็มใจ แต่ชีวิตไม่ได้มีแต่ความหวังและตั้งเป้าหมายเท่านั้นมันยังเกี่ยวข้องกับการให้คุณค่าและความสุขในแต่ละวันการเรียนรู้ที่จะสนุกกับสิ่งเล็กๆเช่นการเดินเล่นในธรรมชาติการดูพระอาทิตย์ตกหรือการแลกเปลี่ยนเรื่องราวกับเพื่อนเก่าก็สามารถเติมเต็มความหมายให้กับชีวิตได้อย่างลึกซึ้งเช่นเดียวกันเพราะความสุขเกิดจากการรับรู้และสัมผัสชีวิตในปัจจุบันอย่างเต็มที่ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการยอมรับและปรับตัวเมื่อเราเติบโตขึ้นเราอาจพบว่าความฝันและเป้าหมายเปลี่ยนไปตามกาลเวลาการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆยอมรับความเปลี่ยนแปลงและเรียนรู้ที่จะปรับตัวอยู่เสมอจะช่วยให้ความหมายในชีวิตในวัยเกษียณมันไม่ใช่แค่ความหวังแต่เป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและคุณค่า ดังนั้นชีวิตที่มีความหมายในวัยเกษียณไม่ได้เกิดขึ้นจากโชคชะตาหรือโชคช่วยแต่มันเกิดจากการตั้งใจสร้างและเติมเต็มความฝันเล็กๆในใจเราให้กลายเป็นความจริงโดยเริ่มต้นจากการรู้จักตัวเองเข้าใจความสนใจและความสามารถของเราและว่าค่อยๆสร้างเป้าหมายให้กับชีวิตค้นหาและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเต็มใจที่จะใช้ช่วงเวลานี้ให้เป็นช่วงที่ดีที่สุดของเรามันเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกช่วงเวลาของวัยเกษียณกลายเป็นบทใหม่ของชีวิตที่เต็มไปด้วยพลังและความสุขอย่างแท้จริง ชีวิตของผู้สูงอายุเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลายทั้งความสุขความสุขุมความเหงาและความหวังการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีรอบตัวจึงกลายเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยเติมเต็มคุณภาพชีวิตให้เต็มเปี่ยมไปด้วยความหมาย การเข้าใจและเรียนรู้เทคนิคง่ายๆที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันจะสร้างความแตกต่างอย่างมากมาย ทำให้ช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสุขใจ ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็วนี้การมีคนรอบข้างที่เข้าใจและสนับสนุนเป็นสิ่งที่ช่วยสร้างความรู้สึกปลอดภัยและเติมเต็มความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคมการเริ่มต้นจากการแสดงความสนใจและใส่ใจในเรื่องราวของผู้อื่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ง่ายและได้ผลดีลองให้ความสนใจในสิ่งที่เขาหรือเธอชื่นชอบฟังเสียงหัวเราะและความรู้สึกผ่านคำพูดเพราะบางครั้งการแค่ฟังอย่างตั้งใจและแสดงความสนใจก็สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อ เทคนิคสำคัญอีกประการคือการแสดงความจริงใจบอกความรู้สึกของตนเองและเปิดใจรับฟังผู้อื่นความจริงใจเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ทำให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติและราบรื่นมากขึ้นคนเราล้วนต้องการรู้สึกว่าได้รับการยอมรับและเข้าใจการใช้คำพูดในด้านบวกและสนับสนุนก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่ช่วยสร้างความรู้สึกอบอุ่นในใจคู่สนทนาการแสดงความห่วงใยอย่างจริงจังไม่ใช่เรื่องยากแค่ใช้คำพูดที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นเช่นวันนี้เป็นยังไงบ้างครับข้าหรือ เราเป็นกำลังใจให้นะก็จะทำให้เขาหรือเธอรู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียว ในโลกนี้อีกต่อไป เทคนิคง่ายๆที่มักถูกมองข้ามคือการสร้างกิจกรรมร่วมกันการทำกิจกรรมที่สนุกสนาน และมีความหมายเป็นวิธีที่ดีในการเสริมสร้างสายสัมพันธ์ เช่นการปลูกต้นไม้ การทำอาหารร่วมกัน หรือแม้แต่การเดินเล่นในสวนความจริงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเล็กน้อยแบบไหนก็สามารถเป็นโอกาสที่ดีในการสื่อสาร และสร้างความผูกพัน การทำกิจกรรมร่วมกันไม่เพียงแต่ให้ความสนุกสนานเท่านั้นแต่ยังเปิดโอกาสให้เกิดการพูดคุย และเข้าใจซึ่งกันและกันได้มากขึ้น เพราะเมื่อเราใช้เวลาร่วมกับผู้อื่น ด้วยความจริงใจความรู้สึกของเราและเขาหรือเธอก็จะเชื่อมโยงกันในระดับที่ลึกซึ้งขึ้น นอกจากนี้การให้เกียรติและเคารพในความเป็นตัวตนของผู้อื่น ก็เป็นสิ่งสำคัญยอมรับความคิดเห็นและความแตกต่างแม้บางครั้งจะไม่ตรงกันแสดงให้เขารู้ว่าเขามีค่าและความเห็นของเขามีความหมาย การให้คำสัญญาและปฏิบัติตามเป็นสิ่งที่แสดงถึงความน่าเชื่อถือเพิ่มความไว้วางใจ และเสถียรภาพในความสัมพันธ์ การให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนอื่นๆทำให้เรากลายเป็นคนที่เข้าใจและเป็นที่พึ่งพิงอย่างแท้จริง นอกจากเทคนิคข้างต้นแล้วสิ่งสำคัญอีกประการคือการมีความอดทน และความเมตตาต่อกันในช่วงเวลายากลำบาก การเป็นฟังให้มากขึ้นในวันที่เขาหรือเธอรู้สึกเศร้าหรือเหนื่อยล้าการให้พื้นที่ให้เขาได้แสดงความรู้สึกอย่างเต็มที่และอธิบายให้เขารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว ในช่วงเวลานี้การพูดคุย ด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน และเต็มไปด้วยความเข้าใจสามารถลดความรู้สึกโดดเดี่ยว และสร้างความมั่นใจให้กับผู้สูงอายุได้เป็นอย่างดี ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้ซับซ้อน เกินไปแค่เพียงเรามีความจริงใจเข้าใจและใส่ใจในสิ่งเล็กน้อยรอบตัว ก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้สูงอายุให้เต็มไปด้วยความสุข และความมีคุณค่าได้อย่างมากมาย ช่วงเวลาที่เราใช้ร่วมกันอย่างมีความหมายจะกลายเป็นความทรงจำอันล้ำค่าที่สร้างความสุข และความผูกพันอย่างยั่งยืนในหัวใจของทุกคนไม่ว่าจะเป็นวัยไหนความรัก และความเข้าใจนั้นคือสิ่งที่ไม่มีวันหมดอายุมาร่วมกันสร้างสายสัมพันธ์ที่อบอุ่น และแน่นแฟ้นเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในทุกช่วงวัยกันเถอะ ในชีวิตคนเรานั้นไม่มีใครที่ไม่ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทั้งทางร่างกายจิตใจและอารมณ์ เมื่อเราอายุมากขึ้น สิ่งที่ผิดพลาดไม่ได้เลยคือการเปลี่ยนแปลงของสุขภาพจิต ซึ่งเป็นหนึ่งในความท้าทายที่หลายคนมองข้ามไปบางคนอาจรู้สึกเหมือนถูกเยือกเย็นความรู้สึก และความคิดจนรู้สึกเหมือนได้เดินเข้าสู่เส้นทางที่เต็มไปด้วยความสับสน และความเดียวดาย แต่ในความเป็นจริงแล้วการดูแลสุขภาพจิตในวัยชรานั้น เป็นเรื่องสำคัญและสามารถทำได้ไม่ยากเลยเพียงแค่เราต้องเปิดใจ และรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ก่อน เมื่ออายุเพิ่มขึ้นอารมณ์และความคิดของเราก็มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนไปตามธรรมชาติของกระบวนการเสื่อมถอยของสมองบางคนอาจรู้สึกว่าใจมักจะวิตกกังวล หรือซึมเศร้าเมื่อเจอการสูญเสียนอใกล้ชิด หรือต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงลงในชีวิตประจำวันส่วนอีกกลุ่มหนึ่งอาจรู้สึกหงุดหงิดง่าย หรือมีความรู้สึกไม่พอใจในสิ่งเล็กน้อย ซึ่งเป็นสิ่งปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้ แต่สิ่งสำคัญคือการรู้ว่าความรู้สึกเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และเราสามารถเรียนรู้ที่จะรับมือกับมันได้อย่างเข้าใจและมีประสิทธิภาพ จิตใจที่ดีในวัยสูงอายุไม่ได้เกิดขึ้นเองโดยบังเอิญแต่เป็นผลมาจากการเรียนรู้และปรับตัวอย่างอ่อนโยน ไม่ใช่เพียงแค่การนั่งนิ่งอยู่เฉยๆแต่เป็นการสร้างกิจวัตรที่ช่วยเรื่องการผ่อนคลายเช่นการออกกำลังกายเบาๆการทำสมาธิหรือแม้แต่การพูดคุยกับคนที่รักและเข้าใจคุณการมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่สนุกสนานและสร้างสรรค์ช่วยเติมเต็มความรู้สึกและเติมเต็มความสุขในชีวิตได้อย่างมหัศจรรย์ อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลยก็คือการสร้างความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งทั้งครอบครัวและเพื่อนฝูงเพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่ต้องการเชื่อมโยงและการยืนยันจากผู้อื่นการได้รับกำลังใจและการสนับสนุนจากคนรอบข้างสามารถทำให้ความรู้สึกเศร้าหรือวิตกกังวลลดลงอย่างเห็นได้ชัดการพูดคุยและแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันอย่างเปิดเผยจะช่วยให้เรารู้ว่าเราไม่ได้อยู่ลำพังในเส้นทางนี้ นอกจากนี้การรักษาสุขภาพกายก็เป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญเพราะร่างกายที่แข็งแรงย่อมส่งผลให้จิตใจเป็นสุขด้วยการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพนอนหลับให้เพียงพอและอย่าให้ตัวเองขาดกิจกรรมที่ทำให้รู้สึกดีเช่นการเดินเล่นในธรรมชาติก็จะช่วยส่งเสริมสุขภาพจิตให้ดีขึ้นซึ่งมักจะเป็นเรื่องที่ละเลยง่ายๆแต่ส่งผลลัพธ์อย่างลึกซึ้งต่อความสุขในวัยชรา ในที่สุดแล้วการดูแลสุขภาพจิตในวัยชราไม่ได้หมายความว่า เราต้องหลีกเลี่ยงความรู้สึกเศร้าหรือความวิตกกังวลแต่กลับเป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมันอย่างมีสติและมีความเข้าใจบ่อยครั้งที่ความสุขในชีวิตไม่ใช่เรื่องใหญ่โตแต่เป็นความสุขจากการมองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กน้อยเช่นความรักที่ได้รับความทรงจำดีๆหรือเสี้ยวนาทีที่เรารู้สึกสงบและกล้าหาญในการก้าวผ่านทุกความเปลี่ยนแปลงของชีวิต ชีวิตในยามชรานั้นสวยงามในแบบของตัวเองถ้าเรากล้าปรับทัศนคติเปิดใจรับความเปลี่ยนแปลงและใส่ใจดูแลจิตใจอย่างอ่อนโยนเราจะพบว่าความสุขไม่ใช่เรื่องของวันหนึ่งวันเดียวแต่มาจากการเดินทางของใจที่เต็มไปด้วยความหวังและความเข้าใจในตัวเองอย่างแท้จริง ในชีวิตประจำวันของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องครอบครัวหรือแม้กระทั่งความสุขส่วนตัววินัยกลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยนำพาเราไปสู่ความสำเร็จและความสุขอย่างแท้จริงบางคนอาจมองว่าวินัยคือความเข้มงวดควบคุมตัวเองจนขาดเสรีภาพ แต่ในความเป็นจริง วินัยที่ดีไม่ใช่การบังคับแต่เป็นสิ่งที่ช่วยให้เราเข้าใจและดูแลตัวเองอย่างมีสติและความเมตตา ทุกคนล้วนมีแรงจูงใจภายในที่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ไม่ใช่ทุกคนที่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้บรรลุเป้าหมายแล้ววินัยเข้ามาช่วยไงล่ะ วินัยคือเข็มทิศที่ชี้นำเราให้เดินในเส้นทางที่ถูกต้องเช่นการตื่นเช้าเพื่อออกกำลังกายเป็นนิสัยที่สร้างความแข็งแรงให้ร่างกายและจิตใจเมื่อเราทำซ้ำๆจนกลายเป็นวิถีชีวิตกลายเป็นการดูแลตัวเองในระดับที่ลึกซึ้งขึ้นสมองของเราจะเรียนรู้ว่านี่คือสิ่งสำคัญซึ่งทำให้สุขภาพกายและใจดีขึ้นไปพร้อมกัน นอกจากนี้วินัยยังมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเราด้วยเมื่อเราสามารถตั้งเป้าหมายและปฏิบัติตามไปอย่างสม่ำเสมอความภาคภูมิใจในตัวเองก็จะเพิ่มขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมีความหมายและควบคุมได้มากขึ้น ยิ่งเราทำในสิ่งที่ดีต่อใจ และร่างกายมากเท่าไรความสุขก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้น เป็นผลพวงที่ไม่น่าประหลาดใจเลย เพราะเมื่อสมองรับรู้ว่า เราดูแลตัวเองดีมันก็ปล่อยสารความสุขออกมามากขึ้นอย่างธรรมชาติ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือวินัยไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นแบบทันทีมัน เป็นกระบวนการที่ต้องการความอดทน และการปรับตัวเพื่อสร้างนิสัยใหม่ๆ ให้เข้ามาแทนที่ความเคยชินเก่าจุดสำคัญคือการไม่ตั้งเป้าหมายที่ใหญ่เกินไปในครั้งเดียว แต่ให้เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ที่ทำได้ง่าย และชัดเจนอย่างเช่น การดื่มน้ำให้มากขึ้นทุกวัน หรือการหยุดนิสัยเลื่อนเฉื่อยในตอนเช้าท่องให้ขึ้นใจ ว่านิสัยดีๆเหล่านี้คือการลงทุนในตัวเองอย่างระยะยาว เมื่อเราสามารถสร้างวินัยในชีวิตได้อย่างต่อเนื่อง พฤติกรรมที่ดูเรียบง่ายเหล่านี้ จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนเราเองทำให้จิตใจแข็งแรงขึ้น และเข้าใจว่าชีวิตดีขึ้นได้เมื่อเราเลือกทำสิ่งที่ดี และทำซ้ำๆจะนอกลายเป็นธรรมชาติความสุขไม่ใช่เรื่องที่รอให้มีคนหยิบยื่นให้แต่เป็นผลลัพธ์จากการดูแลตัวเองอย่างเป็นกิจวัตรที่สอดประสานกันอย่างลงตัวทุกคน สามารถเริ่มต้นได้ที่วันนี้ด้วยความหวังและความตั้งใจที่จะสร้างนิสัยดีๆ ให้กับตัวเองแล้วผิวปากไปกับความสุขที่บังเกิด จากการดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ เพราะสุดท้ายแล้วความสุขก็เหมือนดอกไม้ที่เติบโตจากรากฐานของวินัยและความใส่ใจในตัวเองนั่นเอง เมื่อเข้าสู่วัยเกษียณชีวิตของคุณอาจเหมือนกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างไม่ทันตั้งตัว ความเครียดและความวิตกกังวลกลายเป็นเพื่อนที่ไม่คาดคิดเข้ามาทักทาย มันอาจมาพร้อมกับความรู้สึกว่าชีวิตเคลื่อนไหวช้าลงขาดเป้าหมายใหม่ หรือแม้แต่ความกลัวว่าจะสูญเสียความสามารถและความเป็นตัวเองแต่คุณรู้ไหม นี่คือโอกาสดีที่จะเรียนรู้และปรับเปลี่ยนจิตใจของคุณให้แข็งแรงและสมดุลมากขึ้น ถึงแม้ว่าช่วงเวลานี้อาจเป็นความท้าทาย แต่ก็เป็นโอกาสที่น่าทึ่งในการค้นพบตนเองในมุมมองใหม่ๆ ความเครียดและความวิตกกังวลบางครั้งเกิดจากความกลัวในอนาคต แต่ถ้าเราหันกลับมามองปัจจุบัน ด้วยความสงบ และใจเย็นจะช่วยให้เรารับมือกับมันได้ดีขึ้น เริ่มจากการหายใจลึกๆ และช้าๆ เป็นวิธีง่ายๆ ที่จะทำให้จิตใจสงบลงลองนึกภาพว่าทุกลมหายใจเข้าออกชำระล้างความคิดวุ่นวาย และความกังวลเมื่อเรามีสติ ในทุกขณะก็เหมือนเปิดประตูให้ตัวเองเดินเข้าสู่โลกแห่งความสงบและความเป็นจริง อีกเทคนิคหนึ่งที่สำคัญคือการเปลี่ยนความคิดที่ไม่ดีให้กลายเป็นความคิดที่สร้างสรรค์เช่น เมื่อคิดว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว ให้ลองเปลี่ยนเป็น ฉันยังสามารถพัฒนา และเรียนรู้สิ่งใหม่ได้เสมอ หรือการเปลี่ยนแปลงนี้อาจนำความสุข และความสมดุลใหม่เข้ามาในชีวิตฉัน ลองใช้พลับงอของคำพูดและความรู้สึกเหล่านี้ ในการเปลี่ยนมุมมองของคุณ เพราะสมองของเรามีความสามารถในการปรับเปลี่ยนความคิดและความรู้สึกได้อย่างไม่น่าเชื่อ อย่าลังเลที่จะมองหาแรงบันดาลใจจากสิ่งรอบตัวการได้ใช้เวลากับธรรมชาติ เช่นการเดินเล่นในสวนหรือนั่งฟังเสียงนกก็เป็นวิธีที่ดีในการปลดปล่อยความเครียด และเติมเต็มพลังบวก ให้กับใจเราความเชื่อมโยงกับธรรมชาติทำให้เรารับรู้ถึงความสมดุล และความสงบในตัวเองมากขึ้นลองปล่อยความกังวลให้ลอยไปตามลมหายใจแล้ว รับความสุขจากธรรมชาติ รอบตัวคุณ ในช่วงชีวิตนี้การสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ และดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เพื่อให้ใจของคุณไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเปราะบางเดินทางไปพบปะผู้คนใหม่ๆ เข้าร่วมกิจกรรมที่ชอบหรือแม้แต่การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะทำให้คุณรู้สึกมีพลังและความสุขมากขึ้น การให้ความสำคัญกับตัวเองและความชอบของตัวเองเป็นสิ่งที่ไม่ควรลืมลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่เป็นไปได้ ในแต่ละวันเช่นการอ่านหนังสือการปลูกต้นไม้ หรือฝึกสมาธิการทำสิ่งเหล่านี้ จะเป็นเสมือนกลไกช่วยให้จิตใจคุณแข็งแรงขึ้น สุดท้ายแล้วคำพูดและความคาดหวังจากตัวคุณเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดจงให้กำลังใจ ตนเองเสมอจำไว้ว่าความเปลี่ยนแปลงนี้เป็นโอกาส ให้คุณเติบโตและค้นพบความสุขในรูปแบบใหม่ๆ ชีวิตคนเราไม่ได้หยุดนิ่งความสุข และความสงบสามารถอยู่ในทุกช่วงเวลาถ้าเราหันมาเปิดใจเรียนรู้และดูแลตัวเองอย่างเข้าใจ มีความหวังและความกล้าหาญที่จะเผชิญกับทุกการเปลี่ยนแปลงในช่วงวัยเกษียณนี้เองที่คุณจะไม่เพียงแต่ผ่านพ้นนอมัน ไปได้คุณจะพบเส้นทางสู่ความสุข และความสมบูรณ์ในชีวิตอย่างแท้จริง